ที่สุดแห่งปี Unfull ice ขอเสนอ สาม มาสคาร่าค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือที่สุดในใจมานานแล้วนะคะ ก็คือ Kiss Me Heroine Made นั่นเองรุ่นที่ไอชอบนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Long and Curl ค่ะ สังเกตนะคะตรงฝาน้องก็จะเป็นไล่สีแบบนี้นะคะ มันจะมีหลายรุ่นนะคะ ทุกคนก็ชอบมากเลยนะคะ ก็แบบมีการตุนสต็อกไว้ด้วยนะคะ มีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลจ้า ที่ชอบนะคะก็เพราะว่าตัวนี้ปัดง่ายไม่เป็นก้อนค่ะ แล้วก็ปัดเราได้ความเป็นธรรมชาติค่ะที่สำคัญทำให้ขนตาตั้งเด้งอยู่ทั้งวันด้วยนะคะ แล้วก็มีแอบมีไฟเบอร์ต่อให้ขนตาดูยาวขึ้นนิดนึงค่ะ ใครชอบสไตล์นี้นะคะ ก็รุ่นนี้เลยค่ะ ฝาไล่สีนะคะ และต่อไปนะคะก็คือ Brow It สองหัวของน้องชัดเอง ความปังของรุ่นนี้ก็คือนางมีสองหัวนั่นแหละทุกคนก็นี่นะคะ ที่ชอบก็คืออ่านี่ หัวด้านเล็กของนางเนี่ยสามารถช้อนใช้ขนตาล่างได้ดีมาก แล้วก็ทำให้ขนตาล่างนี่แบบยาวนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์เบาๆด้วยนะคะ ต่อให้ขนตายาวขึ้นไปอีก ทีนี้ด้านบนจะขอปัดเฉพาะด้านหน้านะ เพราะว่าต้องเหลือที่ไว้ให้ขนตาอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ ด้านที่จะทำให้ขนตาดูหนาขึ้นก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนั่นเอง ความตาชของมันก็คือมันทำให้ขนตาดูหนานะคะ แล้วมันก็ทนตั้งตลอดวันจ้าทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ความหนาความตั้งสุด เห็นสีแปลกๆใช่ไหมคะ มันเป็นมาสคาร่าสีม่วงค่ะทุกคน จริงๆเรียกว่าเป็นสีม่วงไหมอะเป็นสีแบบม่วงอมแดงหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วหัวน้องก็จะเป็นหวีแบบนี้นะคะ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ work แต่เดี๋ยวปัดให้ดูนะคะ ตรงหางตามนี้ที่เว้นไว้เนาะ อ่า มันก็เหมือนว่าเราหวีขนตาไปอย่างนี้ สีมันจะแบบทำให้ตาดูละมุนขึ้น ความชอบก็คือมันเข้ากับขนตาได้สุกทุกเส้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะได้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ตั้งนะทุกคน อ่ะ นี่นี่ดู โอ้โห แล้วก็ใช้กับขนตาล่างก็ work อยู่นะคะ เรียบร้อยนะคะ มาสคาร่าสีม่วงทุกคนว่าเป็นยังไงว่าแบบสีมันน่ารักมากนะคะ แล้วก็ปัดได้ง่ายเป็นธรรมชาติแล้วก็ได้ความตั้งวิ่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 งนะคะ นี่ ก็ครบสามตัวที่ไอชอบของปีนี้นะคะ ใครสนใจตัวไหนก็ลองไปดูกันได้นะคะ